ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Greeting Message Greeting Message ก็จะเป็นสิ่งที่ปรากฏ มันจะเป็นอย่างนี้ คนที่เห็นเนี่ยจะคือ หนึ่ง คือ add มาใหม่ สอง ต้อง add เราบล็อกลบทิ้งแล้วก็ add ใหม่ ดังนั้นพวกนี้ Greeting Message ก็คือเอาไว้ชนกับลูกค้าใหม่ๆ ซึ่งลูกค้าใหม่ๆเขาอาจจะมีข้อมูลของเราน้อย ไม่รู้ว่าเราอะขายอะไรบ้างอะไรแบบนี้ ตัวข้อมูลด่านแรกที่มันวิ่งชนเปี้ยงเลยนะครับ เหมือนเป็นตัวแนะนำตัว ถ้า add มาก็จะเจอแบบนี้ ก็อยู่ที่เราฝังอะไรไว้เนาะ ถ้าเราฝังการ message ไว้ก็ตามข้อความอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยกดไปต่อ อย่างผมเนี่ยก็จะชอบฝังการ message ไว้ แล้วก็เวลาที่ลูกค้าเขาสนใจจะสั่งซื้ออะไรแบบนี้นะครับเขากดปุ๊บตัวการ message มันจะเด้งข้อความอัตโนมัติกลับไปได้ว่าขอบคุณที่สนใจสินค้าตัวนี้นะ ขอบคุณที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะ แล้วแอดมินก็ไปทำงานต่อดังนั้น Greeting Message เนี่ยนะครับมันช่วยทำให้เวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยเขาไม่ว้าเหวเขารู้ว่าจะต้องไปต่อยังไงแบบว่าเออเราอาจจะบอกว่าเออสินค้ามีพร้อมส่งตลอดเวลานะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับส่งของไม่เกิน สอง วันอะไรแบบนี้ก็สามารถใส่ได้ Greeting Message มีหน้าที่อะไรบ้าง อย่างช่วงที่เป็นโปรโมชั่นเนี่ยผมก็จะวางโปรโมชั่นเอาไว้จะเป็นแบบ หนึ่ง วันสุดท้าย สอง วันสุดท้าย สาม วันสุดท้ายก็ได้รวมรีวิวก็ได้ระดับที่ สอง อาจจะใช้เน้น present สินค้าในกลุ่มที่เราโฟกัสยอดเราอาจจะมีสินค้าหลายตัวแต่ว่าสินค้ากลุ่มนี้เป็นสินค้าขายดี เราอาจจะดีไซน์ภาพมาว่าเป็นสินค้าขายดีของเรานะนู่นนี่นั่นนะครับเวลาลูกค้าเข้ามาใน Greeting Message เนี่ยเขาก็จะมากดดูสินค้าขายดีว่าสินค้าขายดีของเรามันเป็นอะไรนะครับกระตุ้นความอยากให้มากขึ้น เราอาจจะโปรโมทคลิปอยู่แล้วใน TikTok ลูกค้า add ไลน์มา เราก็เอาภาพรีวิวใส่เข้าไปดื้อๆเลยนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องกดเห็นตั้งแต่แรกเลย หรือเป็นข้อ สี่ จะเป็นแจ้งขั้นตอน อาจจะมีการแจ้งขั้นตอนก็สมัครตัวแทนตึ๊ดๆๆอะไรแบบนี้ก็ได้ อันนี้เวลาเราตั้ง Greeting Message ก็อย่าลืมว่ามันจะเห็นเฉพาะลูกค้าใหม่คนที่ add เข้ามาแล้วเขาก็จะไม่ได้เจอแล้วอยากให้เขารู้จักเราในมุมไหน อยากให้โฟกัสไปซื้อสินค้าตัวไหน เราสามารถตั้งได้ในตัว Greeting Message นั่นเอง